การปฏิบัติภารกิจวันแรกของนางสาวแพทองธาร ชินวัตร นายกรัฐมนตรี ระหว่างการเข้าร่วมประชุมสภาเศรษฐกิจโลก World Economic Forum 2025 โดยตลอดทั้งวันได้พบหารือกับผู้บริหารระดับสูงในหลากหลายกลุ่มอุตสาหกรรม อาทิ บริษัท DP World จากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ประกอบกิจการท่าเรือและโลจิสติกส์ระดับโลก ซึ่งมองเห็นถึงศักยภาพของไทยในการเติบโตเป็นศูนย์กลางการคมนาคมขนส่งที่สำคัญของภูมิภาค บริษัทเนสเล่และบริษัทโคคาโคล่าผู้ผลิตอาหารและเครื่องดื่มชั้นนำที่ยังคงสนับสนุนการพัฒนาในภาคเศรษฐกิจและเกษตรกรรมของไทย เพื่อให้มีการเติบโตอย่างยั่งยืน ด้านอุตสาหกรรมยาและสุขภาพ บริษัทเบเยอร์และบริษัทแอสตราเซเนกาพร้อมร่วมกับไทยในการพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้คนไทยเข้าถึงบริการด้านสุขภาพและยาที่ดียิ่งขึ้น นายกรัฐมนตรีให้ความมั่นใจว่าไทยพร้อมเป็นหุ้นส่วนสำคัญของภาคเอกชนด้วยที่ตั้งทางภูมิรัฐศาสตร์ การพัฒนาคนให้เป็นแรงงานที่มีทักษะ รวมถึงการดูแลกฎระเบียบให้เอื้อต่อการลงทุน เพื่อโอกาสในการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศไทย